หยุดยาวขนาดนี้ดูซีรี่ย์เกาหลีโตลูกจะตาแช่
แล้วแต่ละเรื่องนะสามชั้นย่าง
หนังหมูย่าง
ลำย้อนชามโตโต
จับแจงตักโบกิอย่างนี้
ออกไปจัดดิรออะไร
แล้วหมูเขามีหลายแบบหลายรสมากๆข้าว
เพราะตอนนี้เชอรี่อยู่ที่ซัมกยอบสาขารัชดาห้วยขวาง
เป็นบุฟเฟ่เกาหลีคนละสามสามสาม
กินได้ยันร้านปิดไม่จำกัดพิซซ่าชีสอันนี้เชอรี่ชอบมาก
เวลา ต่อแป้งเขาบางแล้วชีสก็ยืดแบบนี้เลย
คือน้องอร่อยแล้วก็ไม่ตัดกำลังนะ
นอกจากนี้ยังมีของกินเล่นที่สามารถเดินไปตักเองได้เลย
ไก่ทอดเกาหลีกับกรอบเผ็ดๆคิมมาลีที่นี่ก็ดีเวะ
ของทอดต่างๆใบงาทอดอร่อยมาก ตักโบกิที่นี่ก็ฉ่ำมากเพื่อนบอกน้ำซุปอร่อย
เนี่ยโอเด้งไหมๆอย่างเงี้ย แล้วหมูที่นี่ก็ไม่ใช่หมูธรรมดา
แต่เป็นหมูที่เขาบ่มไว้
ส่วนจับแชก็เป็นวุ้นเส้นเกาหลีแท้ๆใบงาก็โตโต
แล้วพอมาอยู่ในคิมมาลีก็อร่อยมาก และนี่ก็คือตักโบกิที่ตักมา
เชอรี่ชอบมากเลยใบงาชุบแป้งทอด
เพราะน้องกรอบแล้วก็อร่อยมาก
ข้าวโพดชีสอันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะ
รสชาติมันจะครีมครีมชีสๆอะอร่อยมาก
แล้วคือน้องจะห้อยๆยืดๆแบบนี้เลย
ครีมครีมนัวๆละลายในปาก
เนี่ยเนี่ยคิมมาลีอันเนี้ยที่บอกว่าอร่อยไส้น้องทำจากจับแช
อร่อย ที่เป็นวุ้นเส้นเกาหลีจริงๆจ้า
คือเจอหลายที่เลยที่เป็นวุ้นเส้นธรรมดาจะกินผัดวุ้นเส้นกินแถวบ้านก็ได้ไหมเส้นน้องก็จะอ้วนๆกลมๆแบบแล้วเวลาเคี้ยวก็จะหนุบๆเลือกมากินที่นี่เพราะจับแชเลยนะที่สำคัญน้องปิดตีสองมากๆกับคนทำงานตลอดวันอย่างเรา
เนี่ย นี่ เจลี แล้ว เหมาะ เออว่าแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา
ไหนใครกินแบบไม่คิดบ้างยกมือขึ้น
<laughs> ขอยกมือด้วยคน
น้ำหนักขึ้นมาสามโลเบาๆมันคือความสุขของชีวิตใหม่ทั้งทีก็กินเข้าไปลดลงไปแล้วตั้งเจ็ดสิบกว่าโลมาสักสามโลก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ ปี ลด จะขึ้น เดี๋ยวหลังปีใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
ถึงเวลานี้ก็ควรจะอิ่มได้แล้วเนอะ
อิ่มเสร็จก็เช็คอิน
เราจะได้ไอติมฟรีคนละอันกลับบ้านได้
สบายใจแล้ว